ปิด ฝั่งนี้แล้วเราจะมาปิดฝั่งนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์สามทาง หรือหลาย ๆ ท่านเรียกว่าสวิตช์บันได หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูวงจรการต่อใช้งานของสวิตช์สามทางกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังของสวิตช์สามทางนะครับ หมายเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะเป็นรูด้านบนนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นหมายเลขสามนะครับ ศูนย์กับ หนึ่งนะครับ จะต่อถึงกันนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์สามทางนะครับ ศูนย์กับสาม ก็จะต่อถึงกันแทนนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์สามทางอีกหนึ่งครั้งนะครับ ศูนย์กับหนึ่ง ก็จะต่อถึงกันเหมือนเดิมนะครับ สายลายนะครับจะมาเข้าที่ บนสวิตช์สามทางนะครับ ก็คือที่เป็นเลขศูนย์นะครับ จะเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต่อถึงกันนะครับ ลาย ก็จะมาเข้า สวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งนะครับ ออกจากสวิตช์สามทางนะครับ จุดนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้า หมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางอีกตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนหมายเลขสามนะครับ ของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่ง ก็จะมาต่อกับสวิตช์สามทางตัวที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ ออกจากสวิตช์สามทางตัวที่สองนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ หลอดไฟนะครับ มีสายลายแล้วนะครับ หลอดไฟจะครบวงจรก็ต้องมีสายนิวตันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสายนิวตันนะครับ สายสี น้ำเงินนะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ ก็คือ เส้นที่มีไฟนะครับ สีน้ำเงินก็คือนิวตันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนกันนะครับ ลาย ลาย ลายนะครับ เรามาต่อใช้งานกันนะครับ สายลายจะมาเข้าหมายเลขศูนย์ ของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ หมายเลขศูนย์เราก็ดันเข้าไปเลย แล้วก็จะออกหมายเลขหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งของสวิตช์ สามทางตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวที่สองนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับ จะต้อง อ่าต่อเข้าด้วยกันนะครับ ส่วนหมายเลขสามนะครับ เหมือนกันนะครับ ของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้า หมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองนะครับ จุดนี้นะครับ หมายเลขสาม ของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้า หมายเลขสามของสวิตช์สามทาง ตัวที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ ออกหมายเลขศูนย์นะครับ ของสวิตช์สามทางตัวที่สองนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ จุดนี้นะครับ หมายเลขศูนย์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ จะเป็นหลอดนี้นะครับ หลอดไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ หลอดไฟจะครบวงจรได้ก็ต่อเมื่อมีสายนิวตันนะครับ จ่ายมาให้หลอดไฟนะครับ เราก็ลากสายนิวตันมาเข้าหลอดไฟเลยนะครับ ก็จะเป็น เส้นนี้นะครับ สายนิวตัน สายสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับ สายลายมาเข้าสวิตช์ สามทาง หมายเลขศูนย์ออก หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าหมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองนะครับ แล้วก็จะออกหมายเลข ศูนย์นะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ สายเส้นนี้นะครับ สายสีน้ำตาลก็จะเป็นสายที่ มีไฟนะครับ ตอนนี้เราจ่ายไฟให้วงจรแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองกันเลย เมื่อเราเปิดสวิตช์ ฝั่งนี้นะครับ หลอดไฟก็จะสว่าง ถ้าเราปิด หลอดไฟก็จะดับนะครับ หรือเราจะเปิดฝั่งนี้นะครับ หลอดไฟสว่าง ปิดหลอดไฟดับนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิด ฝั่งนี้แล้วเราจะมาปิดฝั่งนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เปิดฝั่งนี้มาปิดฝั่งนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ